ท่านเรื่องนี้ต้องฝึกทำก่อนไปสอบ เพราะออกข้อสอบคณิตสามัญครั้งแรกเดี๋ยวไปลุยกัน เรื่องที่ว่านี้ก็คือเรื่องโดเมนและเลนจ์เนาะเดี๋ยวข้อนี้พี่จะอธิบายผ่านโดเมน เดี๋ยวไปเล่าเรื่องกันก่อนว่ามันคืออะไร ทีนี้เจ้าโดเมนโดเมน โดเมนเนี่ยจำง่ายๆนะ มันคือค่า x อ่ะโดเมนนะ คือค่า x โดเมนนะ ย้ำอีกทีหนึ่งคือค่า x ทุกครั้งที่โจทย์มีการถามโดเมนหนึ่งคือวาดกราฟถ้าวาดไม่ได้สองคือจัดรูปแต่ปกติพี่ใช้การจัดรูป ซึ่งจัดรูปยังไง จัดรูปทำแบบนี้ ให้ฝั่งซ้ายมี y อย่างเดียวแล้วฝั่งขวาเทอม x เทอม x หมายความว่าไงอะพี่ เทอม x คือมีแต่ x แต่ต้องให้ y อยู่คนเดียวนะ แล้วฝั่งขวามีแต่ x มาดูโจทย์ข้อนี้กัน เขาให้เจ้าความสัมพันธ์ r เป็นเซตคู่แบบ x y แล้วดูน้องดูเจ้าเงื่อนไข y เท่ากับ สอง ส่วน x บวก สาม ซึ่งข้อนี้ข่าวดีคือไม่ต้องจัดรูป เพราะว่า y อยู่คนเดียวแล้วฝั่งขวาก็มีแต่ค่า x ทีนี้ในโดเมน range เวลาพี่ให้จำรูปแบบเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบที่สามารถแก้ได้ทุกข้อเลย แต่ข้อนี้จะเป็นรูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบที่ หนึ่งยังไงวะพี่ รูปแบบที่ หนึ่ง จะอยู่ในลักษณะที่ว่า y เท่ากับสามเหลี่ยมส่วนด้วยสี่เหลี่ยม ถ้าน้องเจอลักษณะอย่างนี้ ให้น้องอ้างเลยว่าสี่เหลี่ยมห้ามเป็นศูนย์ ซึ่งข้อนี้เดี๋ยวน้องดูนะ คนที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะคือเจ้าส่วนที่เป็น x บวกสาม แสดงว่าข้อนี้ถ้าเขาถามโดเมนเนี่ย โดเมนเนี่ย ให้น้องอ้างเลยว่าตัวส่วนที่เป็นเจ้า x บวกสามอ่ะห้ามเป็นใครนะ ห้ามเป็นศูนย์ห้ามเป็นศูนย์แสดงว่า x อ่ะห้ามเป็นลบสามหมายความว่าอะไรพี่ หมายความว่าโดเมนเขาย่อเป็นตัว d นะ และโดเมนของ r ก็ d ห้อย r ซึ่งโดเมนในข้อนี้เนี่ย มันจะตอบทุกค่าเลย ยกเว้นลบสามเพราะว่า x เป็นได้ทุกค่าในจำนวนจริงเลย เวลาตอบเราจะตอบ r ลบเซตของลบสามอย่างนี้รู้เรื่องไหม สุดท้ายท้ายสุดใครฟังคลิปนี้จนจบพิมพ์เลขหนึ่งมาให้หน่อย เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ